ลำเพลินมักผู้สาวเมืองยโส ละจั่งแม่นงามแม่นโก ผู้สาวเมืองยโส บ่ได้เว้าพาโลใส สาวเก่าอำเภอ มาสอนคักหลาย ฮอดบ่มีบ่อนถิ่ม บัดยามยิ้ม ตาฮักแฮง เด้อคำแพง โอ้ย ละนาม โอ้ยเด้นาง สีแดงแก้ม ยามแนมสบตาน้องลาเขินพี่ คือกับสีบอกแตงโมบ้านน้องทางกำพอแทน แม่เนื้อแน่นบุญพี่มาเจออยู่อำเภอแดนใด พี่ชายอยากฮู้ น้องอยู่อำเภอค้อวังหรืออำเภอหยังจั่งแม่นงามสามวัย อำเภอป่าติ้วสีฐานบ้านหมอนใหญ่ อำเภอป่าติ้วสีฐานบ้านหมอนใหญ่ คำเกิดกระจายบ้านแตงโมหวาน อำเภอมหาชนะชัยแห่มาลัยข้าวตอกบอกมานงคราญ อำเภอเลิงแม่นบ่ตาหวาน อำเภอเลิงแม่นบ่ตาหวาน บอกให้อ้ายนั้นฮู้เถิดกานดา หรือน้องหล้าอยู่นาสมัยบ้านก้องเขาใหญ่ อำเภอเมืองบ่ไหวบ่อนหม่องปองแปว คำเกินแก้วดงแคนใหญ่บ่คำบ้านปิ้งไก่ยาม เปิดเผยให้ชายฮู้ หรืออยู่อำเภอกุดชุม อ้ายนี้ตกหลุมฮักเจ้าแล้วหวานใจ เมืองยศสาวงามวิไล เมืองยศสาวงามวิไล เที่ยวงานบุญบั้งไฟทำให้อ้ายพบเจอ สาวอำเภอไทยเจริญช่างงามเหลือเกิน ทำให้อ้ายเพ้อ มีแฟนหรือยังเล่าเออ มีแฟนหรือยังเล่าเออ คิดฮอดเสมอ สาวเมืองยศสุนทร อ่อนซ้อนให้สาวอำเภอทรายมูล ทางพุ้นเมืองยศอดใจมักบ่ได้ ผู้สาวเก่าอำเภอ จนอ้ายเพ้อหลงมักงามงอน จนอ้ายเพ้อหลงมักงามงอน สาวเมืองยโสธรรถสะออนเด้อ้าย มักหลายละเด้อน้องเอ๋ย